สูตรทำข้าวผัดต้มยำกุ้งค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมแรกที่ต้องเตรียมเลยก็คือเตรียมข้าวสวย 250 กรัมค่ะ เตรียมกุ้งสด 150 กรัมค่ะ เตรียมข่า 15 กรัมค่ะ เตรียมตะไคร้ 15 กรัม หอมแดง 4 หัว มะเขือเทศ 50 กรัม พริกจินดา 3 เม็ด แต่ถ้าใครชอบเผ็ดใส่เพิ่มได้นะคะ พริกขี้หนู 5 เม็ดค่ะ ผักชีฝรั่ง 5 ใบค่ะ เตรียมน้ำมันสำหรับผัดประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ น้ำพริกเผา 2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา น้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ พอเตรียมส่วนผสมทุกอย่างเสร็จแล้ว เรามาเริ่มลงมือทำข้าวผัดต้มยำกุ้งอร่อยๆกันค่ะ เริ่มแรกยกกระทะขึ้นตั้งเตาใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไป แล้วรอให้กระทะและน้ำมันร้อนก่อนค่ะ ใส่กุ้งสด ใส่ข่า ตะไคร้ หอมแดง ใส่มะเขือเทศ ใส่พริกสดที่บุบแล้วลงไปผัดให้เข้ากันค่ะ ใส่ข้าวสวยและผัดข้าวกับส่วนผสมต่างๆ จนกระทั่งข้าวร้อนค่ะ ปรุงรสข้าวผัดของเราด้วยใส่น้ำพริกเผา ใส่น้ำปลา ใส่น้ำมะนาว และใส่น้ำตาลทรายค่ะ ชิมรสชาติของข้าวผัดให้ถูกใจ ขาดเหลืออะไรให้ใส่เพิ่มได้นะคะ พอถูกใจแล้วเราใส่ผักชีฝรั่งลงไป และผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้ง ก็เป็นอันว่าข้าวผัดต้มยำกุ้งของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ